<laughs> ได้มาม่าครับยัง เหยือกน้ำ ได้มาม่าครับเหยือกน้ำยังอีกอันหนึงรุ่นอีกมี3อัน เป๊ปซี่ <laughs> ได้เอาไปกินแห่แล้วเฮา
เมาเป๊ปซี่ละบัด
เป๊ปซี่เหยือกน้ำ
ไปรถไปเพื่อนแน่
3ใบใบละไหค่ะเพื่อนๆมาเอาเด้อใบละไห <laughs> ได้เหยือกน้ำได้ใส่ตัวนี้ได้ใส่สวยประโยชน์ใส่สวย
ไปได้เต่า
ว่า
แล้วคน อ๋อ
ขอบคุณค่ะโอ้ <laughs> ไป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 สิรุ่นต่อรุ่นรุ่นรุ่น